สวัสดีค่ะ รอบนี้นะคะเป็นแนวทางของหวยลาว งวดประจำวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะเป็นการแสดงวิธีการคำนวณตัวเลข เป็นเลขวิ่งนะคะ มาได้ทั้งบนแล้วก็ล่างเลย โดยมีการใช้สูตรนะคะ หนึ่งสูตร มีการใช้หลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นคูณด้วยสาม บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสอง บวกด้วยหลักหน่วยแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่เริ่มการคำนวณนะคะวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ จากสูตรนี้ย้อนหลังที่ หก งวด ตัวเลขหวยลาวนะคะของเราคำนวณจากสถิติหวยลาวย้อนหลังนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการเลือกนำไปใช้ จากการคำนวณนะคะ เริ่มต้นวันที่ สิบเจ็ด สูตรที่ใช้นะคะเป็นหลักหมื่นคูณด้วยสาม หลักหมื่นในรอบนี้นะคะเป็นเลขแปดคูณสามได้เท่ากับยี่สิบสี่นะคะ เราก็ใส่เป็นเลขสี่ตัวท้ายเท่านั้น บวกด้วยหลักร้อยนะคะ เป็นเลขเก้าคูณด้วยสอง เก้า สองได้เท่ากับสิบแปด บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ เป็นเลขเจ็ด บวกด้วยสี่คงที่ค่ะ เลขสี่บวกเลขแปดนะคะ ได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบเก้า เก้าบวกกับสี่นะคะ ได้เท่ากับสิบสามนะคะ ใช้เฉพาะหลักหน่วยก็คือเลขสามวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ศูนย์ แปด สาม หก เลขสามที่เราคำนวณได้นะคะ รอบนี้ตกที่หลักสิบนะคะ ได้เป็นเลขสามออกมา จากสูตรงวดต่อไปนะคะ สูตรหลักหมื่นคูณด้วยสาม สองคูณสามได้เท่ากับหก บวกด้วยหลักร้อยนะคะ คือเลขแปด แปด สอง ได้สิบหกค่ะ หลักหน่วยนะคะ เป็นเลขหก บวกด้วยสี่คงที่ หกบวกหกได้เท่ากับสิบสองนะคะ สองบวกกับหกได้เท่ากับสิบแปด สองบวกกับหกได้แปดนะคะ แปดบวกกับสี่ได้เท่ากับสิบสอง ใช้หลักหน่วยก็คือเลขสอง ผลของวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ หก สอง หนึ่ง หก เราได้เลขสอง รอบนี้ตกที่หลักร้อยนะคะ เป็นเลขสองงวดต่อไปนะคะ หลักหมื่นเป็นเลขห้า คูณสามได้เท่ากับสิบห้า บวกด้วยหลักร้อยคูณกับสองนะคะ สองกับสองได้เท่ากับสี่ หลักหน่วยในรอบนี้นะคะ เป็นเลขหก บวกด้วยสี่คงที่ค่ะ ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกหกได้สิบห้า ห้าบวกกับสี่ได้เท่ากับเก้า วันที่ ยี่สิบสี่ ผลออกมานะคะ สองศูนย์เก้าหก ตัวเลขที่เราได้เลขเก้านะคะ รอบนี้ตกที่หลักสิบ ต่อไปนะคะ ใช้หลักหมื่นคูณด้วยสาม หลักหมื่นในรอบนี้คือศูนย์คูณสามได้เท่ากับศูนย์ หลักร้อยคูณด้วยสอง หลักร้อยในรอบนี้คือศูนย์นะคะ คูณสองได้เท่ากับศูนย์ หลักหน่วยเป็นเลขหก บวกด้วยสี่คงที่ หกบวกกับสี่นะคะ ได้เท่ากับสิบ เราใช้หลักหน่วยซึ่งเป็นเลขศูนย์ วันที่ยี่สิบแปดนะคะ ผลของหวยลาว สามแปดแปดศูนย์ ตัวเลขศูนย์ตัวนี้นะคะ เข้าที่หลักหน่วยค่ะ งวดของวันที่ยี่สิบแปด หลักหมื่นคูณด้วยสาม หนึ่งคูณสามได้เท่ากับสาม บวกด้วยหลักร้อยนะคะ เป็นเลขแปดคูณสองได้เท่ากับสิบหก หลักหน่วยนะคะ เป็นเลขศูนย์ บวกด้วยสี่คงที่ หกบวกสามได้เท่ากับเก้า เก้าบวกกับสี่ได้เท่ากับสิบสามนะคะ วันที่สามสิบ ผลออกมาเป็น สี่สามศูนย์หนึ่ง ตัวเลขสามตัวนี้นะคะ อยู่ที่หลักร้อย งวดของวันที่สามสิบนะคะ หลักหมื่นคูณด้วยสาม สองคูณสามได้เท่ากับหก หลักร้อยเป็นเลขสามนะคะ คูณสองได้เท่ากับหก หลักหน่วยเป็นเลขหนึ่ง บวกด้วยสี่คงที่ หกบวกหกได้เท่ากับสิบสองนะคะ สองบวกหนึ่งได้เท่ากับสาม สามบวกกับสี่ได้เท่ากับเจ็ด ผลของวันที่สี่นะคะ ห้าเจ็ดเจ็ดแปด ในรอบนี้มีเลขเจ็ดซ้ำที่สองตัวนะคะ ก็คือเลขเจ็ด สองตัวอยู่ที่หลักพันแล้วก็หลักร้อย เพราะฉะนั้นเข้าที่สองตำแหน่งค่ะ งวดต่อไปนะคะ หลักหมื่นคูณด้วยสาม ห้าคูณสามได้เท่ากับสิบห้า หลักร้อยคือเจ็ดคูณสองได้เท่ากับสิบสี่ หลักหน่วยเป็นเลขสี่ บวกกับสี่คงที่ ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกกับสี่ได้สิบสามนะคะ สามบวกกับสี่ได้เท่ากับเจ็ด จากตัวเลขสูตรนะคะ หมื่นคูณด้วยสาม บวกด้วยร้อยคูณด้วยสอง บวกด้วยหลักหน่วยบวกด้วยสี่ คำนวณย้อนหลังนะคะ หกงวด งวดนี้คำนวณแล้วได้ออกมาเป็นเลขเจ็ดนะคะ ส่วนตัวเลขสถิติย้อนหลังจากสูตรนี้อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนนะคะว่าไปตกที่หลักไหน เพราะว่ามีย้อนหลังที่หกงวดเท่านั้น ก็จะมีหลักสิบ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยนะคะ หลักร้อย หลักพัน แล้วก็หลักร้อยค่ะ สำหรับใครที่จะนำเลขตัวนี้ไปใช้ต่อนะคะ ก็สามารถหยิบยกเอาไปเป็นตัวตัวอย่างตัวเลขได้เลยนะคะ สำหรับเลขวิ่งในงวดนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ